โอเคโอเค คือจริงๆอะที่ร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้เกี่ยวกับ GE หรอกนะคะ แต่ว่าพอพูดเกี่ยวกับ GE อะหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ความแบบว่าทุ่มกายทุ่มใจใช่ไหม แล้วก็แค่คิดว่าแบบว่า มันต้องทุ่มกายทุ่มใจขนาดไหนกับคนที่ หนูรู้สึกว่า อยู่โรงเรียนเนี่ยหนูก็ไม่ได้เป็นเด็กที่ เก่งไม่ได้เป็นเด็กที่ครูชอบไม่ได้เป็นเด็กที่แบบ สังคมรอบข้างที่แบบว่ามองว่าเราเป็นแบบคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยแบบและในหลาย ๆ สังคม อีกที่แบบ ที่หนูอยู่ตรงนั้น มันก็ หนูเป็นแบบนั้นเสมอ <laughs> หนูพยายามอยู่ค่ะ ที่จะ เป็นคนที่ทำให้เขายอมรับให้ได้ว่าอย่างน้อยหนูก็ ดีนะ หนูก็เก่งนะ หนูก็ มีอะไรที่ เขาจะมองว่าเป็นข้อดีได้บ้างเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบหนู แบบแค่ช่วงนี้มันเจอแบบนี้กับหลายๆสังคมพร้อมกัน ก็เลยอาจจะแบบอ่อนไหวนิดนึง ขอบคุณนะคะ นั่นแหละ <laughs> อย่างน้อยทุกคนตรงนี้ก็ทำให้เข้าใจได้ว่า หนูไม่ต้องพยายามมากขนาดนั้นก็ได้ คือ ความเป็นตัวเองของหนูบางทีมันก็ไม่ค่อยน่ารักกับคนอื่นเท่าไหร่ <sighs> ช่างมันช่างมันทุกคน